สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับการ stream เกม Stormfall Saga of Survival วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปกำจัด สถานที่กันนะครับ นั่นก็คือ สันหินนั่นเองนะครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นสถานที่ที่คล้ายๆกับยอดหินแหลมเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอ รับรางวัลประจำสัปดาห์ก่อนนะครับ วันที่1ผมจะได้อะไรเรามารับกันเลยนะครับ เย้ ขอแสดงความยินดีคุณได้รับหีบรางวัล ม้วนคัมภีร์สักเสาะอะไรอะ ม้วนคัมภีร์คันสักอะไรอะ เดี๋ยวขออ่านใหม่นะครับม้วนคัมภีร์คันสอนยาว นะครับ เลเวล1นะครับม้วนคัมภีร์รองเท้าบูทเอาชีวิตรอดเลเวล2นะครับ แล้วก็ ม้วนคัมภีร์ผ้าพันเท้าเลเวล1นะครับได้ทั้ง3อันนี้เลยนะครับ3แผ่นนี้นะครับ ตกลงนะครับ ขอไปที่ห้องนิรภัยก่อนนะครับไปเอา ม้วนคัมภีร์คันสอนยาวนะครับ แล้วก็คอนผู้ช่วยด้วยนะครับ โอเคเราก็จะทำการเรียนให้หมดเลยนะครับ เรียนให้หมดนะครับ โอเคขอซ่อมขวานก่อนนะครับ โอ้95โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไปเราวันนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะไปกำจัดสถานที่สันหินนะครับ อันดับแรกนะครับขอเตรียมชุดเกราะก่อนนะครับก็จะมีหมวก เสื้อคลุมกางเกง ผ้าพันเท้าผ้าพันมือนะครับ โอเคครับขอใส่ก่อนนะครับ โอเคใส่เรียบร้อยแล้วนะครับชุดเกราะใส่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ใส่อาวุธไป ครับใส่อาวุธไปนะครับแล้วก็เอาอาหารไปด้วยนะครับ เอาอะไรไปดีเอาชีสแล้วกันนะครับชีส ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ นะครับโอเคเราเอาชีสไว้ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรารับอันนี้ก่อน รับคะแนนก่อนนะครับ โอเคอะไรเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อของผู้พิทักษ์พรมแดนนะครับเดี๋ยว ตำแหน่งหมู่เหล่านายพลนะครับ โอเคเดี๋ยว ค่อยมาให้รางวัล นะครับหรือว่าแลกรางวัลนะครับเดี๋ยวไปกำจัดสถานที่สันหินก่อนนะครับ ผมจะใช้แค่ ดาบสั้นนะครับ ไปเราไปกันเลยนะครับ โอเคสันหินอยู่ตรง โอเคตรงนี้นะครับ สันหินนะครับ ขุดหินและแร่เหล็กค้นหาทรัพยากรอื่นๆนะครับ ความยากนะครับอยู่ที่ 1.5 นะครับการปล้นอยู่ที่1นะครับศัตรูมีกวาง กบหมูป่าแล้วก็แมงมุมนะครับ ไม้นะครับอยู่ที่ 1.5 นะครับหินอยู่ที่ 2.5 นะครับ เหล็ก2นะครับ ของปล้นที่อาจได้นะครับก็จะมี บุตรย้ำตะปูเหล็กการมัดไว้ด้วยกันแล้วก็เหล็กขึ้นสนิมนะครับ โอเคครับเราวิ่งเลยครับ ผมอาจจะรอดก็ได้นะครับจากสันหินนะเมื่อวานผมกำจัดค่ายมานะครับชนะ นะครับ โอเคครับถึงสันหินเรียบร้อยแล้วนะครับปะเราเข้าไปกำจัดกันเลยนะครับ เข้า โอเคครับ เราก็เข้ามาถึงสันหินแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับขอทำการขุดหินก่อนนะครับ ข้างหน้ามีกวางนะครับถ้าเราจะข้ามมันแล้วก็ค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องแล้วเราก็ ฟันมันแค่นี้เองนะครับ ได้ผ้าขนสัตว์นะครับสำหรับกวางนะครับ โอ้ยหมูป่าหมูป่า เฮ้ยวิ่งมาจากไหนครับอ่ะขอฟันหน่อย นี่ ผมบอกแล้วฟันรอบเดียวตายนะครับได้ไข่สัตว์นะครับผ้าขนสัตว์นะครับแล้วก็เขี้ยวหมูป่าผมไม่เอาอ่ะ โอเคครับทำการขุดหินกันต่อเลยครับ ถ้าเราเจอกวางนะครับเรากด ตรงนี้นะครับตรงมุมล่างขวามือนะครับแล้วก็ค่อยๆย่องเข้าไป ค่อยๆย่องไปแล้วเราก็ ฟันมันแค่นี้นะครับง่ายๆได้เนื้อดิบนะครับขอกินก่อน กินเนื้อกวางก็ปกติดีกินเนื้อหมานี่ดีไม่ปกติครับ กินเนื้อหมาโอ้ไม่มีใครกินหรอกมั้งเนื้อหมาแต่อาจจะมีนะครับคนกินเนื้อหมา มีกบด้วยครับ ฟันให้หมด ฟันให้คอขาดไปเลยกบ หมูป่าอีกแล้วเอามาดิ ฟันนี่ฟันให้หมด ฟันให้ขาขาดไปเลย ไอ้ลูกแมงมุม เฮ้ยกบต้องสาบ นี่ฟัน เอาพลาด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  อันนี้อันแน่นี่แน่ฟันสี่ตัวรวดเลย ผมบอกแล้วว่าดาบสั้นน่ะมันแรง แรงกว่าไอ้ อะไรอะคันสอนยาวอะมันแรงกว่า ได้ลูกไอ้หมูป่าอะ เฮ้ยฟันครั้งเดียวตายเลยโอ้โห อุ้ยโคตรเท่ฟันครั้งเดียวนี่แบบ เดี๋ยวเราเก็บไปยังอ๋อเก็บไปแล้ว ผมไม่เอา ไม่เอา ดาบสั้นนี่มันเป็นอะไรที่แบบแรงมากๆเลยนะครับเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับผมแล้วนะครับ คือมันแรงมากๆเลย นี่อะไรกบ ฟันให้หมด ถึงจะลุมผมยังไงก็สู้ผมไม่ได้หรอก ฟันให้หมด ได้เนื้อดิบมาด้วย นะครับ อันนี้ได้ไข่สัตว์แล้วก็ผ้าขนสัตว์นะครับแล้วก็กินเนื้อไปกินเนื้อหมู นะครับกินเนื้อหมูเลย ฟันให้หมด เฮ้ยดาบสั้นนี่มันแรงมากๆเลยครับทุกคนโอ้โห โคตรแรงอ่ะ แรงจริงแรงจริงแนะนำเลยนะเอาไปฟันได้แบบไม่ยั้งเลยอะ ลองฟันแบบโอ้โหแบบสู้ได้มันมากดาบสั้นเนี่ย ขอมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปตรงริมๆกลางๆตรงนี้นะครับโอ้โหตรงนี้แบบหินกับไม้เยอะมากๆเลยนะครับ เราต้องขุดให้หมดนะครับต้องขุดให้หมดเลย หินเยอะมากๆครับเยอะมากๆเลย โอ้ย หิว ไม่ได้หมายถึงหิวในชีวิตจริงนะครับหิวในเกมครับ ฟันให้หมดเก็บให้หมดนะครับ ไหนขอลองออกไปข้างนอกดีว่าหินกับไม้หมดหรือยัง นะครับ โอเคครับไม้หมดแล้วหินหมดแล้วเหล็กก็หมดแล้วนะครับ อันนี้เราออกมาเพื่อมาเคลียร์ศพนะครับ โอเคใช้ออโต้ในการเก็บพวกพืช เจอกวางนะครับ อูแรงจริงครับทุกคนโอ้โหแรงสุดๆอ่ะ มันสุดๆแล้วอะครับ โอเคปะเก็บกันต่อ นะครับ กำจัดนะครับต้องกำจัดให้เลี่ยมเลยนะครับ เอาให้หมดเอาให้หมดเลย ในนี้ต้องห้ามเหลืออะไร <coughs> เอ้ย กี่โมงแล้วครับเนี่ยโอ้ย 3:40 แล้วนะครับ 3:40 แล้วนะครับวันนี้ stream ช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมออกไปข้างนอก นะครับไปทำธุระ แล้วก็ไปกินข้าวด้วยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ กินหัวผักกาดก่อนนะครับ กินให้หมดแล้วก็นี่ด้วย กินให้หมดเลย กินรัวๆเลยครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่เลย ป่ะเดี๋ยวเราปล้นของกันเลยนะครับปล้นของกันเลย เนาะ แล้วกล่องมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยผมหลงมากแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่นี่โอ้เราต้องอ้อไปอีก นี่ตรงนี้นะครับเป็นถังน้ำมันนะครับไปเราเปิดกันเลยนะครับเราอาจจะได้ของดีมากๆนะครับ ได้ เหล็กขึ้นสนิมนะครับ เหล็กขึ้นสนิมแล้วก็การมัดไว้ด้วยกันแล้วก็ถุงหนังใส่น้ำนะครับผมไม่เอามีแล้วเยอะแล้วนะครับมีเยอะมากแล้วก็ซุปหัวผักกาด2ชามนะครับ แล้วอันต่อไปเป็นตรงนี้นะครับ ได้เหล็กขึ้นสนิมนะครับ เชือก5เส้นผมไม่เอาครับเอาแค่ถุงหนังใส่น้ำเอามา แล้วก็ซุปหัวผักกาด3ชามนะโอ้โห เดี๋ยวได้ซุปหัวผักกาด3ชามโอ้โหโคตรอิ่มอ่ะกินทีนี่แบบอิ่มไปทั้งวันเลยนะครับ โอเคการปล้นหมดแล้วนะครับ ไปกลับบ้านกันนะครับ โอเคครับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับไปเราไปเก็บของกันนะครับ แล้วก็มีประกาศด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้จะกำจัดสถานที่อะไรนะครับ เอาแร่เหล็กเต็มแล้วดินเหนียวเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เอาต้นกกเก็บไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้นะครับ การมัดไว้ด้วยกันเก็บตรงนี้นะครับ ตะปูเหล็กก็ไม่ได้ครับตะปูเหล็กไม่ได้ได้แค่แผ่นเหล็ก ได้เหล็กขึ้นสนิมนะครับโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็น พิษแมงมุมนะครับได้มาแค่อันเดียวโอ้โหโคตรเท่เลยได้มาอันเดียว โอ้ยแมงมุมนี่แบบเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหลืมเก็บ พิษแมงมุมโอ้โหเก็บไปแค่ตัวเดียวโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้โหแม่งเก็บได้แค่อันเดียวตัวเดียวโอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปสู้ใหม่ นะครับ โอ้โหได้มา5ชามเนี่ยโอ้โหโคตรรวยอ่ะนี่ดูซุปหัวประกาศดิได้ตั้ง37ชามใครกิน37ชามหมดนะโอ้โห โคตรอิ่มอ่ะ ไม้เดี๋ยวขอไปเก็บไว้ตรงนั้นละกันนะครับ โอ้37ชามใครกินหมดนี่ถือว่าโคตรเทพอะครับสำหรับคนที่แบบหิวจัดนะครับเอาไว้ พีชอีทแหลกกินนะครับโอ้โหคนนี้นะครับเป็นคนที่แบบว่ากินเยอะมากๆครับ เยอะมากๆเลยเพิ่งเคยเห็นคนกินเยอะขนาดนี้มาก่อน อันนี้ผมพูดจริงนะครับเพิ่งเคยเห็นเลยคนแบบกินเยอะมากๆ โอ้โหเต็มหมดเลยว่ะเฮ้ย นี่เองจะไม่ให้เราเก็บเลยใช่ไหมเนี่ย เก็บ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  เก็บเก็บให้หมด แล้วเหล็กมันเต็มหรือยังอะ อ๋อนี่ยังไม่เต็มยังไม่เต็มครับ ต้นกกอะ เต็มแล้วอันนี้เต็มแล้ว อันนี้อยาก อันนี้ไม่มีอันนี้เต็มแล้ว เต็มแล้วครับ อันนี้ก็เต็มแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่เต็มอันนี้ยังไม่เต็มครับเก็บไว้ก่อน อันนี้ยังไม่เต็มโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไอ้นี้ด้วย เมล็ดผักกาดนะครับ โอเคเดี๋ยวขอไปกินยาก่อนแล้วก็เก็บอาหารด้วยนะครับแล้วก็อาวุธเก็บไว้ที่ตัวครับชุดเกราะเก็บไว้ในกล่องนะครับ แล้วก็จะไปแลกของด้วยนะครับโอเคถอดชุดเกราะออกนะครับ เอาอาหารเก็บด้วยนะครับ โอเคเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปไปกินยาครับไปกินยาก่อนน้ำยาลบแต้มสับเปิดไม่ได้ กินให้หมดนะครับไปเดี๋ยวเราไปแลกของกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวถือดาบทำไมเอาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับไปดูของว่า เขาจะให้เราเอาอะไรไปแลกนะครับ เข็มขัด3นะครับหมุดย้ำ4แล้วก็ท่อนไม้โอ๊ก4ท่อนนะครับ3 4 4นะครับ อะไรบ้าง3 4 4อันนี้เข็มขัด3นะครับ มันแล้วแต่บางเวลาครับว่าเราจะเอาอะไรไปแลกนะครับ เข็มขัดอยู่ตรงอีกห้องหนึ่งนะครับเข็มขัด3นะครับ เข็มขัด3หมุดย้ำ4ท่อนไม้โอ๊ตไปก่อนนะครับเอามา4ท่อนนะครับ เอ้ยเก็บยัง โอเคเก็บแล้วโอเคต่อไปเป็นหมุดย้ำนะครับเอามา4หมุดย้ำอยู่ตรงนี้4นะครับ ไปแลกของกันนะครับ โอเคครับแลกของกันเลยนะครับ รับโอเคได้ของมาเยอะมากๆครับโอเคเราทำการใช้เลยครับ แล้วก็ใช้ เดี๋ยวไม่ได้เลยเหรอโอ้ยเกือบแล้วโอ้ยแค่ นิดเดียวเอง โอ้โห เกือบแล้ว โคตรเท่อะครับทุกคนโคตรเท่เลยอะ ได้โซ่ถักนะครับ โอเคสำเร็จแล้วนะครับผม โซ่ถักเนี่ยมันเต็มหรือยังอะ ที่เก็บโซ่ถักอยู่ตรงไหน ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม ต่อไปชุดก่อนเดี๋ยวเราขอเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นนะครับ ขอเอาไปเก็บอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเคเก็บไว้ตรงนี้นะครับโอเครับคะแนนก่อน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอประกาศสำหรับการกำจัดสถานที่ในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับผมจะกำจัด ขอเลือกก่อนนะครับว่าผมจะกำจัดอะไรดี โอเคครับผมคิดได้แล้วครับ พรุ่งนี้นะครับผมจะกำจัดสถานที่นั่นก็คือ ป้อมหัวหน้าเผ่านะครับ โอ้โห ผมเลือกซะอันตรายเลยนะครับพรุ่งนี้ผมกำจัดป้อมหัวหน้าเผ่าแน่ๆนะครับ พรุ่งนี้อาจจะ stream นานมากๆนะครับเพราะว่าป้อมหัวหน้าเผ่ามันเล่นนานนะครับ เพราะว่าในสถานที่นั้นนะครับมันมีทั้งมีบ้าน นะครับมี บ้านกำแพงหินแล้วก็กำแพงไม้ด้วยนะครับ ซึ่งผมต้องใช้อาวุธอีกหลายอันไปเจาะ นะครับแล้วก็มีสถานที่หนึ่งนะครับก็คือ ถ้ำโกสโทนะครับซึ่งเป็นถ้ำที่มีศัตรูโหดมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหาวิธีการสู้ให้ได้นะครับ โอเคครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่ป้อมหัวหน้าเผ่านะครับ พรุ่งนี้ผมกำจัดแน่นอนนะครับป้อมหัวหน้าเผ่า นะครับ จะตายไหมเนี่ยพรุ่งนี้กำจัดป้อมหัวหน้าเผ่าซะด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับมีชุดเกราะ เดี๋ยวค่อยซ่อมเอานะครับ โอเคนะครับสำหรับการ stream เกม Stormfall Saga of Survival วันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมกำจัดป้อมหัวหน้าเผ่าแน่นอน 100% นะครับสู้ได้สู้ไม่ได้มารอลุ้นกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ